ดูวิถีชีวิตแม่แมว ให้นมลูกจนหมดแรง โอ้ย หมดแรง แต่มีแรงนิดหน่อยที่จะกระดิกหาง โอ้ย โอ้ยแม่ แม่ทำไมน่ารักจังเลย อือหือ โอ้โห มีกระดิกหางด้วย วันนี้จะรีวิวเรื่องของแมวเพศผู้เพศเมีย ซึ่งเจ้าของช่องไม่รู้เลย เลี้ยงแมวเป็นคอกแรกเนี่ย ดูก็ไม่ออกจนออกลูกมาสองคอก แล้วก็มานั่งสังเกตตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย กว่าจะรู้เรื่อง เพราะแมวเกิดมา จะดูไม่ออกบอกตรงๆ เราจะมาสังเกตเพศของแมวกันนะคะ ซึ่งตอนเล็กๆนี่เราจะดูไม่ออกเลยว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย ตัวเมียจะมีลักษณะรูก้นกับรูเพศที่ใกล้กัน แต่ตัวผู้จะมีรูก้นกับรูเพศที่ห่างกัน ลองสังเกตนะคะ ตัวผู้กับตัวเมียจะไม่เหมือนกัน และทีนี้ อายุ 3 เดือนขึ้นไป ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของลักษณะเพศ เมื่อแมวโตขึ้นได้สักระยะหนึ่ง ความชัดเจนของเพศก็จะเด่นชัดขึ้นโดยตัวผู้ ประมาณ 2 เดือนครึ่งถึง 3 เดือนขึ้นไป ก็จะเห็นมีอัณฑะหรือไข่ใหญ่ขึ้นมาทำให้เราได้สังเกตกันง่ายขึ้น ส่วนตัวเมียก็จะอายุ ถ้าอายุเยอะขึ้นนะคะ ก็จะเห็นเป็นปีกเพิ่มขึ้นมา เด่นชัดขึ้น นี่แหละค่ะจุดสังเกตที่เราจะได้รู้ว่าตัวไหนคือเพศผู้ ตัวไหนคือเพศเมีย ลักษณะเพศของหมาและแมวจะแตกต่างกันมาก เพราะแมวเกิดมาเราจะสังเกตไม่ได้เลย ถ้าเป็นตัวผู้ของสุนัข เราก็จะเห็นเพศของมันบริเวณใต้ท้อง แต่แมวไม่ได้สังเกตตรงนี้ค่ะ จะสังเกตตรงบั้นท้าย เปิดหางมาเราถึงจะดูออก แต่ต้องอายุมากขึ้นนะคะ ประมาณ 3 เดือนขึ้นไป เราถึงจะสังเกตได้ สามแม่แอบดูหน่อยนึง สามแม่แอบดูหน่อยนึง นี่คือ ตัวผู้นะคะ อายุประมาณ 6 เดือน มันจะเป็นแบบนี้ สาวสวยแม่ขอดูตุ๊ดหน่อยได้ไหม ขอนิดนึงนะ ขอนิดนึง จะเห็นไหมเนาะ นี่นะคะ คือตุ๊ดตัวเมีย ชายสองของแม่ แม่ขอดูตุ๊ดหน่อยนะ ชายสอง แม่ขอดูตุ๊ดหน่อยนะ ชายสอง แม่ขอดูตุ๊ดหน่อย นิดนึง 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 ชายสอง จับตุ๊ดหน่อย จับตุ๊ดหน่อย โอเค โอ้โห โอ้โห มีความสุขจริงๆ